ครับก็เราเมื่อวันที่ 15 นะครับที่เราได้ไปเดินประท้วงที่หน้าสถานทูตอิสราเอลในวันนั้นนะครับ ก็วันนี้ทางสสชก็ได้ เรียกมาเพื่อที่มาคุยกันนะครับว่าที่เราไปเดินนั้นมีอะไรบ้างนะครับที่เป็น <coughs> การไปประนามนะครับ หรือการประท้วงก็ขอประกาศตรงนี้ว่าไม่ใช่ในนามของ
สมาพันธ์
สมาพันธ์นะครับอัลกุดส์นานาชาติแห่งประเทศไทยนะครับ
ในการชุมนุมวันนี้เราไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับการเมือง เราจะยืนเคียงข้างประเทศไทยอยู่เสมอนะครับ แล้วเรามาเนี่ยผมบอกเลยว่าไม่ได้มีในนัยยะทางการเมืองใดๆเรามาแล้วเรามาเนี่ยต่างคนต่างมานะครับ แล้วก็มาด้วยความรักมีหัวใจเพียงหนึ่งเดียวนั่นก็คือว่า เรามาในฐานะที่ว่าอิสลามของถูกกดขี่นะครับ
อะไรนอกเหนือจากแสดงเป็นสัญลักษณ์ออกมาเท่านั้นเอง
คือไอการที่เรามาเดินขบวนที่เรามาเนี่ยครับต้องบอกเลยนะว่าไม่ใช่เฉพาะที่ประเทศไทยนะครับ
ครับผม
ต้องขอย้ำนะครับว่าการที่ผมมายืนอยู่ตรงนี้กับท่านประธานเนี่ย ทั่วโลกนะครับทั่วโลกล่าสุดที่ก็คือประเทศอังกฤษก็เดินประท้วง2 ครับผม
นะครับมีอะไรก็โทรมาดีกว่านะครับขอบคุณมาก
ขอบคุณมากครับครับ
มี บัตรไหมครับพอดีผมจะได้เขียนชื่อข่าวถูก
ถึงชุดครบไหม ไม่มีแล้ว
โอเค อ๋อโอเคครับ
โอเค โอเค
ครับผม